สวัสดีชาวเน็ต วันนี้เฮียจะพามาเล่นเกม Happy Fishing ของค่ายจีรี่นะ เกมยิงปลา ทุนเริ่มต้น หนึ่งร้อย ยิงทีละ หนึ่ง บาทของเฮียนะ มาเริ่มกันเออ ตัวแรกก็มา เอามาสองเป็นไง ก็เป็นเกมแบบยิงไปเรื่อยๆอ่ะ เฮียก็ไม่รู้พูดไงว่ะ ยิงตัวใหญ่ก็เงินเยอะ เออ พูดอย่างนี้ดีกว่า โอ้ปลาฉลามยิงไม่แตกเอาเต่า เออ เอาตัวเล็กตัวน้อยเฮียเก็บหมดนะ ลองยิงดูเรื่อยๆ เออ ของเฮียเนี่ย ตัวอยู่ด้านซ้ายมือนะ ด้านล่าง ที่ยิงอยู่เนี่ย คือตัวเฮีย เออ แล้วส่วนใครอยากเล่นก็ลองดูที่เฮียปักหมุดนะ แต่เฮียก็จะเตือนไว้ก่อนเล่นเพื่อความสนุกเท่านั้น อย่าไปซีเรียสจริงจังกับมันมาก เฮียก็มาทำให้เป็นดูแนวทาง ส่วนเกมยิงปลาเนี่ย แตกใหญ่เฮียว่ายาก แต่ถ้ายิงแบบ พอเอาเงินไม่เยอะ เฮียว่าน่าจะทำได้นะ แต่คลิปแรกเฮียขอแบบนั่นหน่อยก็บวกพันเหมือนเดิมอ่ะ ก็เฮียก็จะพอ ลองดูใช้เวลานานไหมโอ้โหปลาดาวปลาดาว ยิงปลาดาวดิ เออ เอาเอาปลาดาวดูดเข้ามา เออ เอาระเบิด โอ้โหปลากระเบนทอง เป็นไง โอ้โห ไม่ได้ปะเต่าก็ไม่แตกไงฮะ เออ ตายอยู่ เออ เอาอะไรก็เอา เออ มาลองยิงไปเรื่อยๆ เออ แล้วไงก็ฝากกดติดตามเฮียด้วย แล้วก็ใครมีอะไรอยากพูดคุยก็คอมเมนต์มาได้ โอ้โห มาใส่ยิงแม่งเลย เฮียก็ไม่ค่อยรู้เรื่องอ่ะ ยิงแม่งเลยจรวดมิสไซล์อะไรไม่รู้ ยิงแม่งเออมีเตะอีกครั้งหนึ่งเออ ไปไปไป ยิงไป เออ เอาระเบิดเข้าไประเบิด ระเบิด เออ โอ้ปูระเบิดเฮียว่าสะใจกว่าว่ะไอ้ห่าเกมนี้มันก็ต่างกับสล็อตหน่อยนะ มันเฮียว่ามันก็เล่นเพลินๆอ่ะ มันเหมือนเกมมากขึ้นอ่ะ เหมือนเกมยิงปืน ยิงจรวดอะไรแบบเนี้ย ก็เพลินๆดี เอากุ้ง เอาปลากระเบนสีน้ำเงินเออแตกดีอยู่ปลากระเบน อันนี้ปลาอะไรไม่รู้ปากจูอ่ะเออเอา เอาพอได้มาอยู่ โอ้ ไอพวกมา เข้ามากับเฮียแม่งไม่ยิงเลยรอยิงตัวใหญ่แน่เลยเฮียว่าเออระเบิดเออเอาเอาเอา มา กูเล่นคนเดียวก็ได้หา มึงเนี่ยราชาทะเลมาแล้วตัวนี้อะไรวะ ปลาปักเป้ายักษ์ไม่ให้อ๋อเต่าเต่าดูตัวมัน เหมือนบอสอะเหมือนบอสฆ่าบอสได้ก็ได้เงินเยอะ แต่มันก็มีแบบสองแบบนะบอสตายแบบ เขาเรียกไงอะ ตายดีอะ แตกแบบตายจริงๆครับแตกแบบธรรมดา เนี่ยเหมือนเรายิงปลาการ์ตูนแบบเนี้ยแตกธรรมดาปลาการ์ตูนยักษ์ เนี่ยเต่าอัญมณีอะไรแบบเนี้ยมันก็แตกธรรมดาถ้าแตกแบบ โหดๆก็คือมันต้องตายไปเลย ตัวหายไปเลยมันถึงมีคูณอะไรประมาณเนี้ย โอ้โหเฮียก็พยายามต่อสู้มันนะ ไอสัตว์ อ๋อเนี่ยเนี่ยเนี่ยเหมือนปลาการ์ตูนยักษ์เฮียแตกเห็นไหม มันถ้าแตกธรรมดาจะได้ยี่เออยี่สิบบาทพอนั้นมันจะมีคูณห้าคูณอะไรก็แล้วแต่ตัวนะ มา เป็นไงอ่ะ โอ้โห ยิงต่อไปฮะมาระเบิดหน่อยเออเต่าก่อนเนี่ยเออเอามา ปูมันก็รอให้กูยิงก็เกินไม่แตกไงฮะ โอ้โห โอ้โห เอามีคนเข้ามาโอ้มีแต่คุณคนทุนหนามาเล่นก็เฮียว่ะ เฮียเด็กทุนน้อย เธอไปไอ้ห่า มีคลิปสปอนเซอร์ทุนหนาๆมาให้เฮียเล่นเฮียก็จะมาลองกดโด ทุนเยอะจะได้เยอะไหม อ่าโอ้ยระเบิดวิสัยอะไรก็ไม่แตกว่ะ อ้าวตอนนี้ยิงหาอะไรก็ไม่แตกว่ะ เอาเป็นมันแตกไอ้ห่า อ๋ออ๋อลองกดไอ้นี่ก่อนเออเนี่ยเหมือนว่าเรายิงถึงระดับหนึ่งจะมีเปิดหีบสมบัติได้อะไรของมันไม่รู้ แล้วก็ไปเปิดไฟเงินฟรีอ่ะโหได้บาทหนึ่งเลยฮะ มาทุกอาทิตย์อะไรวะรับแม่งก่อนละเออได้มาห้าเหรียญทอง มาเข้ามาสู้ต่อวะ ไอเห็นสามเหลี่ยมด้านเออตรงจอตรงกลางไหม ด้านซ้ายมือมันก็ เวลามันมีขึ้นอะไรจุดแดงๆก็คือเหมือนมันแจกเงินน่ะก็เข้าไปกดรับหน่อยแล้วกัน ได้มากได้น้อยก็ดีกว่าไม่ได้เลยเลยก็ลองดู โอ้โห อ๋อ โอ้ยเฮียเอาฉลามขาว ฉลามขาวโอ้ถ้ามันตายได้เท่าไหร่วะขนาดธรรมดามันยังได้ร้อยแปดสิบ ปักเป้ายักษ์ปักเป้ายักษ์ ปักเป้ายักษ์เออ เออเอาเอาปลาหมึกน้อยปลาหมึกน้อยแปดบาท เฮ้ยระเบิดระเบิดระเบิดเผื่อมันนั่นเออยังไม่ได้ยิงโดนระเบิดเลยอ๋อมาปูปูระเบิดปูระเบิด โอ้ไม่แตกว่ะ เออเอา เออนี่ ระเบิด อ๋อปลาเทวดายักษ์เหรอไอตัวปลาปากแหลมแหลม ไป แต่เฮียก็จะพยายามลงหลายๆรูปแบบเกมนะของค่ายจีรี่ค่ายพีจีอะไรก็ลงลงไป ให้ทุกคนได้เห็นเออมา ไอ้ฮา มาหน่อยเอ้ยเฮีย โอ้ได้มาห้าร้อยแล้วนะเนี่ย อืม เออ นี่นี่นี่อ่าสองบาทก็เก็บไปก่อนสองบาทสามบาท โอ้ปลาหมึกมันคุมไม่นี่วะเอออ๋อ ปูมิดไซของเฮียไอ้เฮียเป็นไงมั่ง โอ้โห ปูมิดไซเฮีย เออเอา เออเออเบิ้ลคูณห้าเอาไม่ใช่กูไอ้สัตว์ โอ้ ยิงจนท้อยิงจนท้อ เต่ามาอีกแล้วว่ะ เต่ายักษ์มาอีกแล้วว่ะ เต่ายักษ์มาอย่างเงี้ยเออเอา เต่ายักษ์เต่ายักษ์โอ้โหใครได้วะ รวยแล้วเนี่ยไอหาตัวเท่าไหร่วะสามร้อยหกสิบโอ้โหฝั่งนู้นไอ้เหี้ย ไม่ใช่กู ไอหนึ่งศูนย์ห้าได้วะไอหา เออเอากูไหม เออ มาหกร้อยแล้ว ยิงรัวเลยฮะเออมิไซ หรอเออปล่อยแม่งเลยมาแล้วกูไหม ไอสัตว์ไม่ใช่กูเป็นพวกนั้นได้เออ ระเบิดกลางเป็นไงเออ เอามันได้ไอ้เหี้ย ไอ้สามหกสามมันได้ฮะไม่ใช่กูอีกแล้วชาวเน็ตดูไอ้เหี้ย มา มา แต่อันนี้เฮียก็มือใหม่หัดเล่นนะก็นั่นแหละ เกมมาอะไรมาใหม่อะไรเฮียเห็นก็ลองเล่นดู ยิงก่อนยิงก่อนเอาปลาฉลามหัวคอไป นะฮะแต่ให้กูหน่อย เอ้ย มา เป็นไง โอ้ ฝั่งนู้นก็บวกเอาบวกเอาเหมือนกันว่ะ อืม โอ้ฉลามขาวมา อืม โอ้ แม่งเงียบเลยกูเงียบเลยสัตว์ นะฮะ โอ้โห โอ้ใครนั่งคลิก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 นะจิ้มจอแบบไม่กดค้างไว้เฮียบอกนิ้วล็อกอ่ะ อันนี้เฮียกดจิ้มค้างนะ เลิกยิงก็ปล่อย จะได้ไม่เมื่อยมือโอ้โหมา มา โอ้เล่นในคอมน่าจะจอใหญ่กว่าว่ะ วันหลังเฮียจะลองมาเล่นในคอมดู อืม โอ้โห อือหือเงียบกริบไหมฮะ เงียบกริบ เอ้าปลากระเบนของกูแบบโอ้โห ยิงต่อไปฮะ ยิงต่อไปเฮ้ยระเบิดหน่อยโอ้ใครวะมันไม่ใช่กูแน่เลยหรือกูวะ ไม่ใช่เหรอ อ๋อมันเรียกระเบิดปูอ๋อ อ๋อมันมีบอลสายฟ้าเฮียแม่ง กดไม่เต็มทั้งทีฮะ อ่า สัตว์ เริ่มไม่ใช่ทางกูเปล่าวะ อืม ไป ปลาดาวเหมือนมันจะดูดรอบๆข้างอ่ะโอ้ยหานั่นแม่งได้ปลาดาวเลยอะ โอ้โห ปูไหม ใช่ไหมระเบิดเออระเบิดปู เจ็ดสิบ รัวไปรัวไปเราไอสัตว์ ยิงแม่งทุกตัว ไม่แตกก็นั่น เมื่อกี้มันเตือนบอลเสียสีฟ้าหรือเปล่าวะ แต่เฮียเคยกดแล้วนะมันไม่เหมือนไม่ได้อะฮะ เอาหมึกยักษ์หมึกยักษ์มา หมึกยักษ์มา เออเกมกราฟิกมันก็สวยดีนะดูเป็นแบบเกมจริงๆอ่ะ อ๋อ โอ้โห ไอ้หมึกไอ้ฮะ เออเห็นไหมไอ้มันเนี่ยมันมีสามเหลี่ยมแดงๆเดี๋ยวเฮียจะเข้าไปกดรับ ตรงกลางจอเหมือนเรายิงถึงหรืออะไรของแม่มันอะตามกฎมันจะเปิดหีบฟรี เดี๋ยวฆ่าปลาหมึกยักษ์ก่อนโอ้โหโอ้โหนึกว่าหมึกแตกไอ้สัตว์ไม่ใช่ ปลาปักเป้ายักษ์มันแตกโอ้โหไอ้ห่า เออเออเอา ไม่ใช่คุยโอ้ย ยิงจนท้อยิงจนท้อไอ้ห่าเออเออเนี่ยเออนะ หีบสมบัติฟรีกดล็อกอะไรไม่รู้ มาเท่าไหร่ แป๊บสลับไปไอ้เหี้ยสองบาทไอ้ห่า ได้น้อยหมดโอ้โห ได้สักสิบยี่สิบให้กูหน่อยก็ยังดี มาสู้ปลาหมึกเออเอาเสกปลาหมึกว่ะ เฮ้ยโบนัสวีนแจกที่หน้าจอเพื่อหยุดหมุนกดไปปุ๊บอ่ะร้อยเอ็กโอ้ปลาหมึกมาช่วย กดไปเออเอาเอาโอ้อันนี้เป็นห้าร้อยคูณเก้าร้อยมีอะไรมา ไม่ได้เท่าไหร่โอ้ได้ห้าร้อยว่ะ อืมเป็นไงล่ะชาวเน็ตดูไว้ฮะโบนัสใหญ่ กูนี่แหละผู้พิชิตปลาหมึก เป็นไงเฮียโหดไหมโอ้แปดร้อยกว่าแล้ว ขอสักพันหนึ่งเลิกเล่นเลยไป ฮะ ใกล้ความจริงกดมาสิบห้านาทีแล้วมั้ง ไปแต่ก็มีสิทธินะ มีสิทธินะ อ่าพันหนึ่งเฮียไปเลย เลิกเลยเลิกเลย นะฮะ โอ้โห คนอื่นก็ขยันยิงกันเออเอา ระเบิดกูเบาเออเอาพันหนึ่งแล้วว่ะ พอแล้วเจอกันคลิปหน้าชาวเน็ตสวัสดี